สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะมาชวนทำอาหารง่ายๆนะคะ อร่อยได้เพียง สอง นาที กับอาหารญี่ปุ่นนะคะทำได้ที่บ้าน ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะ ก็มีเนื้อสไลด์นะคะ ผักสลัด แล้วก็มีซอสมิโซะสำเร็จรูป เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาเนื้อสไลด์เนี่ยไปจี่บนกระทะค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันในเนื้อเนี่ยก็มีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ จะทำให้เนื้อเนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็นุ่มดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เทซอสสำเร็จรูปมิโซะลงไปค่ะ ซอสตัวนี้นะคะ จะเป็นสูตรพิเศษทำให้รสชาติเข้มข้น หอมอร่อย แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะ ผัดเนื้อกับซอสมิโซะให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวนิดนึงเพื่อให้ซอสเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ปรุงรสเพียงแค่เหยาะพริกไทยลงไป นี่ค่ะ หน้าตาของเนื้อผัดซอสมิโซะนะคะ เพียงแค่ สองถึงสาม นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็ราดด้วยครีมสลัดน้ำมันงานะคะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ อร่อยง่าย เพียงแค่ สาม นาทีทำเองที่บ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชม ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์มาทักทายกันบ้างนะคะ